สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ และก็ขอต้อนรับเข้าสู่โปเกมอน Battle ในเกม Pokemon Sword and Shield นะครับผม เรามาต่อกันกับทีม เซอร์เนอัสนะครับ แล้วก็ซาเชียนที่มีท่า Imprison นะครับ จะได้ลองใช้ Imprison หรือเปล่า <laughs> เจอ rank 1,500 ซาเชียนบัตเด็ก เอเลคิกาโอ เอรูฟุน คาเม็กซ์นะครับ ถามว่า เซอร์เนอัส เยสซันได้ไหมใช่ไหม ได้นะ ได้ แต่เราก็จะโดน Astro Barrage สมมติว่าเขาส่งมา แต่ถ้าเกิดเรา buff ได้เนี่ยเราก็จะกัน ท่า Special ของบัตเร็กไปเยอะเลยนะครับ ส่วนตัวที่เหลือเนี่ยมันตีเป้าเดี่ยวใช่ไหม ผมว่าโอเค ส่วนแลนโดก็ได้เหมือนกัน แต่ก็มีกาโอ Intimidate ได้ใช่ไหม เผื่อเจอคาเม็กซ์ด้วยนะครับ แล้วก็ซาเชียนด้านหลังนะครับ แล้วก็ โอเคแลนโดครับผม เอาไว้ตีเอเลคีนะครับ ผมว่าเรามีโอกาส buff ได้ นะครับ ส่วนเอรูฟุนสลับ item ก็ไม่ได้ ติด field พลังจิต โอ้คาเม็กซ์นะ คาเม็กซ์บัตเร็ก อันนี้เราจะโดน Astro Barrage นะครับ โอเค ส่วนคาเม็กซ์ล่ะ ก็เจอ Follow Me นะ หรือเขามี Water Spout วะ โอ้เวทเดี๋ยวก่อน นี่มัน อาจจะแย่สุดก็ได้นะ อ๋อ ถ้าเปลี่ยนตัวไม่ทัน เปลี่ยนร่างเลย work ไหม แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนร่างเลยแล้วเขาเปลี่ยนร่างคาเม็กซ์เนี่ย เราก็ตีไม่ค่อยเข้านะ ว้าว ผมไม่ค่อยรู้เซตคาเม็กเท่าไหร่นะ ที่คาเม็กมี Water มีนะ มีท่าหมู่ เอ้ยแต่ว่าเราได้ buff ก่อนคาเม็กนี่ใช่ป่ะ ทางนั้นเนี่ยอย่างมากก็คือโดนแค่ Astro Barrage นะครับ โอเค อย่าแรงมากนะครับ พอได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ทีโอแมนสีนะฮะ คือทีมนี้เนี่ย อาจจะเป็น Dynamax คาเมกก็ได้นะ เขามียอนนะครับ ถ้าเกิดเขาแปลงร่างเนี่ย อันนี้ก็อาจไอ้บัตเด็กก็อาจจะเป็นโฟกัสแซสใช่ไหม ถ้าสมมติเขาแปลงร่าง คือผมก็อยากจะ Helping Hand Dazzling Gleam นะ แต่ถ้าเกิดติดแซดเขาแปลงร่างเนี่ยโห น่าจะแย่นะครับ ผมว่าแปลงร่างเซเนอัสตอนนี้ก็โอเคละ แล้วก็ Starfall ไม่รู้ว่าจะ คุ้มหรือเปล่า เขาเปลี่ยนร่างไหม หรือจริงๆแล้วมันอัดคาเม็กสไตล์เลยปะ เฮ้ย จริงๆมีอีก choice หนึ่งนี่หว่า ก็คือ Helping Hand Star for Helping Hand Star for ใส่ คาเม็กซ์อ่ะ เอาแต่เขาเปลี่ยนร่าง โอเค ผมอาจโอ้โหคิดไม่ทัน มีหลาย choice นะ ก็คือ ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ แล้วก็ follow me follow me ตีต่อ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรารับ Astro Barrage ได้ดีมากนะครับ โอเค เขาเปลี่ยนร่างนะ ทีนี้เนี่ยไอตัว ไอวังวนน้ำเนี่ยก็น่ารำคาญอยู่นะครับ แต่ว่า damage จากฝั่งเขาเนี่ย โอ้เรากาง Field Fairy แต่ก็ ต้องหลับอยู่ดีใช่ไหม <laughs> หรือเอสซันโดน KO ไปเลย ไม่แรงขนาดนั้น อ๋อป้องกันได้คุณอ๋อป้องกันได้ผมจำสับกับอะไรอ่ะจำสลับกับ Safeguard ป่ะใช่ไหม มันมีที่แบบว่าโดน Yawn แล้วก็ยังหลับอ่ะ น่าจะเป็น Safeguard โอเคโอเคค่อยแบบว่าโล่งขึ้นหน่อย ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจเนี่ยคือผมอยากจะ Starfall ใส่ Carmex มากนะครับแล้วก็ Helping Hand คือ Xerneas แรงนะแต่ว่า Carmex ก็ถึกนะครับแต่ถ้าเกิดเล่นเป็น Gigamax เนี่ย อาจจะไม่ถึกขนาดนั้น โอเคเขาเปลี่ยนบัตเด็กนะครับ อย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดโดนแคนนอเนตสวนมาเนี่ยผมว่าก็ยังพอได้อยู่ ก็ยังน่าจะรับได้แหละเราบัฟมาแล้ว มาขอดูความแรงหน่อยสิ ของจริง ของจริง โอเคซาเชียนลงสนามมานะครับผม แล้วก็โดนวางบนน้ำ น่าจะช่วยได้อีกหนึ่ง turn นะครับสำหรับน้องเยสัน โอ้เดี๋ยวก่อนนะ มีหลายอย่างน่าสนใจ ตอนนี้ผมไม่มีอะไรตีซาเชียนนะ ส่วนบัตเด็กก็อาจจะ Protect เหมือนที่เขาทำ ผมสามารถเตรียมไว้ให้ซาเชียนกับแลนโดด้านหลังนะครับ ก็คือการใช้เป็นMax Strike นะครับ แล้วก็ Follow Me แบบนี้โอเคนะ แบบนี้โอเค เขา Protect นะฮะ ถ้าเกิดเรา Max Strike เนี่ย มันจะการันตีว่า ซาเชียนเราจะไวกว่านะครับ และทีนี้ผมจะได้โอกาสในการใช้ Imprison นะฮะ แต่ผมว่าก็ ยังไงก็ Imprison ไปก็ไม่ได้อะไรนะ เพราะว่าเราไวกว่านะ ก็คือเซอร์เนอาสกดดันในส่วนของบัตเด็กนะครับ แล้วก็ซาเชียนเราไวกว่า ถ้าเบมอสเบลด ใส่ซาเชียนของเขาเนี่ย ก็ยังไงก็ KO นะครับ แหม เกือบได้ Imprison หล่อๆแล้ว หรือเรา จริงๆก็ใช้ได้นะ ไหนๆก็ จะได้ใช้แล้วนะครับ ผมว่าใช้ไปก็ไม่ได้มีอะไร เสียหายนะครับ พอกดใช้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะบล็อก Behemoth Blade ของเขาใช่ไหม แล้วก็บล็อก Protect Play Rough นะครับ จริงๆเราไม่ต้องใช้นะหมายถึง เราตีไปเลยอ่ะ คือมันไม่ต้องใช้แล้วอ่ะ <laughs> แหมน่าเสียดาย ผมกรีมนะครับแล้วก็ สมมติ Imprison แล้วมีกาโอลงมา มันก็น่ารำคาญอีก เอาเป็นว่าผมตีไปเลยแล้วกันนะ แหมน่ากดเหลือเกินแต่ว่ามันไม่จำเป็นอ่ะ บางทีอาจจะเจออะไรแปลกๆก็ได้นะครับ โอ้ถ้าแบบนี้เรากดได้นะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมกรีมนะครับ เทิร์นต่อไปนะครับผม ส่วนนี้อาร์ทนไว้ เหลือกี่ turn เนี่ย โหถ้าเกิดผม Imprison แหมกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วผม Imprison เป็นตัวเลือกที่ดีกว่า วังวนน้ำหมดแล้วนะฮะ โอเคต่อไปกาโอกาเอ็นมี Fake Out ถูกไหม ผม Dazzling ก็จัดการกาโอกาเอ็นได้อยู่แล้วนะครับ ด้านหลังผมมีแลนโด ผมว่าตอนนี้ Double Protect safe สุดนะครับ ไม่ต้องเดา แต่ว่า turn หน้าเนี่ยซาเชียนก็ Protect ได้อีกนะครับ ก็ Fake Out เซเนอาสนะ แล้วก็ Blade ใส่ ซาเชียนเรานะครับ โอเคผมก็ Dazzling Gleam นะ แล้วก็เราไวกว่านะครับ เราก็ต้อง Blade ไป <laughs> กลายเป็นว่าไอ้ turn นู้นน่ะเรากด Imprison ได้นะครับแหม สมมติเขาซาเชียน Protect นะกาโอก็ยังไงก็ KO นะครับ แล้วก็ turn หน้าบัตเด็กอย่างตอนนี้เขาคือเขาช้ากว่าแล้วนะครับ มัน น่าจะยากแล้ว เฮ้ย เองก็ไม่ยอมสักทีนะ <laughs> เดี๋ยวขอประเมินก่อนว่าเราจะ Imprison ได้ไหม ผมขอทีเถอะ <laughs> Protect อยู่นั่นแหละนะ คือถ้าเกิดผมใช้ Dazzling นะ ผมใช้ Dazzling มันไม่ได้อ่ะคุณ ตอนนี้เซเนอัสเลือดเหลือน้อยแล้วนะครับ เผื่อว่าเขา Protect Butt Wreck ถูกไหม แล้ว ซาเชียนเอาท่าที่ไม่เอาท่า Sacred Sword ตี อันนั้นคือกรณีแย่สุดนะฮะ ไม่ได้อะไม่ได้ไม่ได้อ่ะเกมจบแล้วนะครับ <laughs> มันก้ำกึ่งจะได้ใช้ Imprison นะครับ โอเค ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับสำหรับ combo เยซันเซเนอัสนะครับ คือถ้าเกิด turn แรกผ่านไปแล้วมัน work เนี่ยแล้วอีกฝั่งไม่ได้ต้าน Fairy หนักๆใช่ไหม มีโอกาสสูงที่ เราจะชนะได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราเจอซาเชียนนะ ก็หาทางที่จะใช้เป็น Max Strike นะครับ Max Strike มันจะลดในส่วนของ Speed คือถ้าเกิดเอสซันยังอยู่เนี่ยซาเชียนมันจะดึงท่าโจมตีของซาเชียนได้นะครับ แล้วถ้าเกิดเราหาทาง Max Strike ได้แล้วเนี่ย เวลาซาเชียนลงมาเนี่ย ก็คือซาเชียนจะ ไวกว่าซาเชียนของเขานะครับ แล้วก็จะสามารถใช้ Imprison ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เป็นซาเชียนแล้วก็อีเวลทัลนะ อ้าวเซเนอัสมาอีกแล้วครับผม เขามีเห็ดด้วย แล้วก็มีฟิลพืช อาจจะไม่ง่าย สมมติผม buff ได้ใช่ไหม ผม buff ได้ ผมมี Max Strike อ่ะ แล้วก็อย่างน้อยเรามี Follow Me นะครับ ผมว่าก็ยังไม่ได้มีอะไรเสียหาย โอเค เอาตามนี้แล้วกัน แล้วก็ซาเชียนนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าแลนโดรอส มา เซอร์เนอัสมาเจอกับอีเวลทัลนะครับ ก็ถ้าเกิดดวลกันตรงๆก็เซอร์เนอัสชนะทางเนาะ แต่ว่าแน่นอนใน meta นี้เนี่ยอีเวลทัลเล่นกันเยอะกว่านะครับ เพราะว่าเซอร์เนอัสมันเจอซาเชียน ไรจูอีเวลทัล แบบนี้เรา buff ได้นะครับ เรา buff ได้ แล้วก็ Yveltal ต้องบอกว่า น่าจะทำอะไรเซเนอัสไม่ได้นะ โอ้เขา Snarl ได้เขา Snarl ได้ แต่ว่าเซตนี้จะเป็น Snarl อ่ะ น่าจะมาแบบ Dark Pulse อะไรแบบเนี้ย แต่ว่า ต่อให้เขา Snarl ไปใช่ไหมก็อยู่ในระยะ KO อยู่ดีนะครับ ผมว่าเราก็ Geomancy ได้นะครับ แล้วก็ Follow me ครับผม ก็เปลี่ยนไรจูนะฮะ แล้วก็ซาเชียนนะครับโอเค เขาแปลงร่างนะครับ แบบนี้อาจจะ แก้ทางเราได้นะเนี่ย แต่ผมก็ต้องประมาณนี้นะ ผมว่าเขาน่าจะแบบ เตรียมวิธีไปแล้วแหละนะ เปลี่ยนซาเชียนมาแล้วก็พยายาม buff Max Airstream นะครับ หรือเปล่าหรือเปล่า ผมว่าเขาน่าจะ Airstream เดา หรืออาจจะไม่จำเป็น เขา Max Darkness เลยนะครับโอเค ก็คือกา KO ไปเลยนะ ไม่ต้อง Airstream ก็ได้ คืออาจจะไม่ต้องเผื่อ Airstream ไว้ให้ซาเชียนเร็วกว่าฝั่งเรา มันก็แล้วแต่ได้หลายอย่างนะครับ KO ไปเลยก็ได้นะ เพราะว่า Airstream มันไม่ KO นะครับ ถ้าเกิด ESN ยืนอยู่ต่อเนี่ยมันจะน่ารำคาญ ทีนี้เนี่ย ผมจะดึงท่าของซาเชียนได้นะครับ ซึ่งคำถามคือผมแปลงร่างเลยดีไหมใช่ไหม ผมอยาก Starfall มาก เดี๋ยวก่อน หรือผมใช้เป็น เอาเป็นว่าผมไม่อยากโดน Max Move ของ Evil เอางี้ดีกว่า ผม Max Strike นะครับ แล้วก็ Follow me โด Starfall ไปเลยก็ได้นี่หว่า เพราะว่าเราออกก่อนใช่ไหม อาจจะคิดมากเกินไป โอเค เขาแม็กการนะครับ งั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมน่าจะ Starfall ใส่ซาเชียน ถ้าแบบเนี้ย Star ต้อง Starfall ใส่ซาเชียนคือจะได้ผลดีสุดนะครับ เขาป้องกันท่า Fairy จากเซเนอัสก่อนนะครับ แล้วก็ Behemoth Blade เอาล่ะจุดที่น่าสนใจจะเกิดขึ้นแล้วนะฮะ ผมก็ไม่อยากวัด ในส่วนของ Speed Thai นะ อ๋อแมน อ่ะเอาเป็นว่าผม เมื่อกี้ถ้าเกิดผม Max Strike เนี่ยมันจะดีกว่านี้มากนะครับ มา อันนี้ถือว่าเสี่ยงนะ แต่ผมจะเล่นนะครับ ก็คือผมจะ Imprison เลย เขาเปลี่ยน Yveltal เลยนะ ก็ต้องถอยออกนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นอะไร KO KN นะครับผม ถ้าซาเชียนผมออกก่อน โอเคครับ Protect โอเค แล้วก็ Starfall นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะทำมาถึงแล้วนะฮะ <laughs> Oh my god เอาล่ะ จงดูซะ โอ้ very good very good very good <laughs> ตอนนี้เราก็บล็อกซาเชียนได้ อย่างสมบูรณ์นะฮะ แล้วก็บล็อก Protect ของ Yveltal ด้วยนะครับ ซาเชียนเนี่ยจะเหลือแค่ Sacred Sword อ่ะคือสมมุติว่า speed tie กันนะspeed เท่ากันนะครับ ผมก็ไม่ต้องห่วงว่า เขาจะออกก่อน และผมก็ไม่ต้อง Max Strike ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยซาเชียนใช้ Blade ไม่ได้นะครับ ผมก็แค่ Max Star for จริงๆเราอาจจะไม่ต้องห่วง Yveltal แล้วนะ เอ้ยแต่ซาเชียนมันก็เป็นง่อยไปแล้วนี่ใช่ไหม <laughs> ผม Star for นะครับ KO แน่นอน แล้วก็Blade นะครับ ใส่ ซาเชียนนะครับ มันไม่ถึงกับว่าการใช้ Imprison ไอ turn เมื่อกี้เนี่ยจะ อะไรยังไงนะ ก็มีผลนิดหน่อยก็คือถ้าเกิดไม่ได้เป็น Impri อันนี้ผมตีใช่ไหม โอเค ไหนดูซิว่า ซาเชียนเขาจะทำอะไรเขามี Sacred Sword นะครับ ก็แรงอยู่นะ แต่ว่าการันตีว่าเขาจะไม่ได้ Blade ใส่เซอร์เนอัสนะครับ เซอร์เนอัสจะปลอดภัยตลอดกาล แล้วก็ Sacred Sword เนี่ยมันไม่ KO ซาเชียนนะครับ ก็คือให้ขอแค่ซาเชียนยืนอยู่ในสนามนะ Imprison ก็จะไปต่อเรื่อยๆนะครับ นี่มันไม่มีการนับ turn turn นี้ผมก็แค่ใช้เป็น เดี๋ยวก่อน ตอนนี้เขา protect ไม่ได้ใช่ไหม แต่เขา fake out ได้ ผมตีซาเชียนนะครับ ตอนนี้มันจะมีอะไรแปลกๆอีกไหมนะ งั้นก็น่าจะ GG แล้วนะครับผม ผมว่าก็ช่วยประมาณนึงนะ โอเค ช่วยเยอะมั้ง <laughs> อย่างน้อยเนี่ยผมไม่ต้อง Max Star for จังหวะที่ผมจะ Imprison อ่ะใช่ไหม แต่ถ้าเกิดผมได้ ไม่ใช่ Star for Max Strike อ่ะ แต่ถ้าเกิดผมได้ Strike หนึ่งรอบนะ จังหวะที่เขา Max Guard นะก็คือไปตีซาเชียนแทนนะครับ ผมจะได้ใช้ Imprison ได้อย่าง safe ๆนะครับผม ตอนนี้ก็น่าจะ GG แล้วนะฮะ เราออกก่อนคู่นะ ก็เรียบร้อยนะครับ โอเค โอ้ทีมนี้ คือถึงแม้ว่าเซต Imprison จะมาช่วยเซอร์เนอัสนะ แต่ว่าพอเล่นจริงเนี่ยมันก็ ไม่ได้จะช่วยอะไรทุก turn ขนาดนั้นนะครับผมว่าFollow me Geomancy เนี่ยก็เป็นอะไรที่จำเป็นนะครับแล้วก็ผมว่า Max Strike ช่วยได้นะคือหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ช่วยให้ เซอร์เนอัสเนี่ยเล่นได้ดีขึ้นนะครับ ผมว่าโอเคเลยนะครับ โอเค กลับมาอยู่ในตัวเลขที่ เริ่มจะยิ้มได้บ้างนะฮะ <laughs> เซอร์เนอัสพากลับมานะครับ สุดท้าย โอเค ต้องขอบคุณ ทีมเซอร์เนอัสนะครับผมอันนี้เป็นทีมเช่านะ ก็ เดี๋ยวก็คือเดี๋ยวผมแปะ ไว้ใต้ description นะครับผมสำหรับเจ้าของทีมนะครับ โอเคก็จบกันไปนะครับสำหรับทีมเซอร์เนอัสนะครับผมก็EP นี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูเข้ามารับชมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ